Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาทีอสังหาสร้างอาชีพ อี พี สองร้อยห้าสิบเก้า เปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้ตลอดเวลา คนที่ล้มเหลวครับ มักเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบเรียนรู้ และความไม่ชอบเรียนรู้ของคนเรานั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น บางคนอาจจะเป็นคนที่เกียจค้าน เฉยชา และขาดความกระตือรือร้น หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่อวดฉลาด คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดพอแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาความรู้อะไรเพิ่มเติมอีก หรือบางคนอาจอ้างว่าไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้ และจมอยู่กับข้อนั้นเป็น สิบ สิบ ปี ใช่ตัวเราหรือเปล่าครับ ทนมองเห็นตัวเองเขาไม่พัฒนา และก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ ในขณะที่โลกหมุนไปข้างหน้า แต่ก็ยังไม่คิดจะลุกขึ้นมาพยายามที่จะเรียนรู้ ในที่สุดชีวิตจึงลงเอยที่ความล้มเหลว หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนอื่น ข้ออ้างของการไม่ยอมเรียนรู้นั้นมีอยู่มากมายครับเพื่อนๆ แต่ที่แย่ที่สุดคงจะเป็นการคิดว่าตัวเองฉลาดพอแล้ว เพราะคนที่คิดอย่างเนี้ยจะไม่มีวันเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใดๆอีกเลยครับ แม้เขาจะมีโอกาสมากแค่ไหนที่จะเรียนรู้ เขาก็จะปิดกั้นตัวเองและปฏิเสธมัน เพราะในความคิดของเขา การเรียนรู้หมายถึงการที่เขายังไม่ฉลาดพอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความฉลาดของคนเรานั้นไม่มีขีดจำกัด เราทุกคนสามารถเรียนรู้ พัฒนาสมอง เพิ่มเติมประสบการณ์ และทำให้ตัวเองเนี่ยฉลาดขึ้นได้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับเพื่อนๆ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่เคยคิดว่าพวกเขาฉลาดพอ และในความจริงแล้ว พวกเขาน้อยคนนักที่คิดว่าตัวเองฉลาด สิ่งที่พวกเขาเชื่อคือตัวเองยังเขลา เพราะเขาต้องการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ พวกเขาสนใจที่จะเรียนรู้ทั้งสิ่งที่ตัวเองรู้ และสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และพวกเขาก็ตื่นเต้นกับการเปิดรับความรู้ใหม่ๆใดๆก็ตาม ที่เข้ามาในสมอง เพราะไม่ในทางใดก็ทางหนึ่ง พวกเขารู้ว่าจะนำมันไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ถ้าคุณลองมองคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเปรียบเทียบกัน คุณจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนข้อหนึ่ง คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะมีนิสัยเกียจค้าน ที่จะเรียนรู้หรือปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้ ในขณะที่คนประสบความสำเร็จจะกระตือรือร้นและขยันแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือพวกเขาจะเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้ แทบไม่มีสิ่งใดที่พวกเขาไม่สนใจ แทบไม่มีใครที่พวกเขาได้รู้จักแล้วไม่ตื่นเต้น ที่จะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับพวกเขา และแทบไม่มีคำแนะนำใดที่พวกเขาปฏิเสธที่จะรับฟัง คนที่ประสบความสำเร็จคือตัวอย่างของนักเรียนรู้ที่ฉลาด จริงๆแล้วพวกเขาคือแก้วที่มีน้ำแทบเต็มล้น แต่พวกเขากลับทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่า ที่สามารถรับน้ำเพิ่มเข้ามาได้อีกเสมอ ในขณะที่คนที่ล้มเหลว เชื่อว่าตัวเองคือแก้วที่มีน้ำเต็มล้น แต่ความจริงแล้วพวกเขาไม่เคยตระหนักถึงความว่างเปล่าในตัวเอง ความรู้ที่พวกเขามีติดตัวอาจน้อยนักเมื่อเทียบกับคนที่รู้มากกว่า ความรู้ที่พวกเขาคิดว่าจะใช้การไปได้ตลอดชีวิต อาจจะไร้ค่าในอีกไม่ช้า และสิ่งที่พวกเขาต้องการคือความรู้ใหม่ การเปิดโลกทัศน์ และการขัดเกลาความคิด ที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ทันโลกในปัจจุบันซึ่งไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อพูดถึงการเรียนรู้ครับเพื่อนๆ คุณอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหรือน่าเหนื่อย แต่ลองมองการเรียนรู้ในมุมของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาคิดว่าการเรียนรู้คือสิ่งที่น่าตื่นเต้น สนุกและท้าทาย ที่สำคัญพวกเขาไม่เคยจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทุ่มเทไปในการเรียนรู้บางสิ่งเท่ากับสิ่งที่พวกเขาจะได้รับจากการเรียนรู้สิ่งนั้นครับเพื่อนๆ ถ้าคุณตระหนักว่าการเรียนรู้แม้เพียงเล็กน้อย อาจพัฒนาตัวคุณได้มากกว่าที่คิด หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณจะไม่ลังเลเลยที่จะเรียนรู้สิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ และสุดท้ายครับ คุณจะรู้ว่าไม่มีการเรียนรู้ใดที่สูญเปล่า ดังนั้นจงเริ่มสร้างนิสัยที่จะทำตัวเป็นนักเรียนรู้ครับเพื่อนๆ ตั้งแต่วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาความรู้ ถ้าคุณยังไม่เคยชิน แต่ขอให้เริ่มด้วยการเปิดตัวเองให้กับการเรียนรู้เสียก่อน พยายามเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น สนใจสิ่งรอบๆตัว เปิดรับสิ่งใหม่ๆ และอยู่อย่างคนที่โหยหิวความรู้อยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้บางสิ่ง อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าความรู้ใดที่จะเป็นเครื่องมือสู่ความสำเร็จในชีวิตเรา นอกจากเราจะลองเรียนรู้มันเท่านั้น สุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับเพื่อนๆ คนที่ประสบความสำเร็จคือตัวอย่างของนักเรียนรู้ที่ฉลาด จริงๆแล้วพวกเขาคือแก้วที่มีน้ำแทบเต็มล้น แต่พวกเขากลับทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่า ที่สามารถรับน้ำเพิ่มเข้ามาอีกได้เสมอครับ ถ้าชอบ อี พี นี้ให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ และฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel YouTube อสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ครับ อี พี ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับเชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพอะไร ของการทำงานประจำอีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ